สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับผมครับ มื้อนี้ผู้ใหญ่แสนบ้านทุ่งนะครับกสิแวะมาอัปเดตข่าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อพี่น้องนะครับก็ห่างหายหน้าตาไปหลายมื้อเนาะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องผมสิมาอัปเดตเกี่ยวกับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่ครับพี่น้องนะครับกเมื่อคืนนะครับ วันที่เก้ามีนานะครับเมื่อคืนที่ผ่านมากะ เพิ่นก็ได้มีการไลฟ์สดนะครับ อี พี ที่สองนะครับ ปิดเทอมใหญ่ นะครับของเพิ่นนะครับพี่น้องอในในไลฟ์สดของเพิ่นนะครับหัวใจเบิกบานนะครับ ก็ได้รับการต้อนรับอย่างล้นหลามเหมือนเดิมครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับ เขามาให้กำลังใจล้นหลามเลยครับพี่น้องนะครับแล้วก็ หลังจากจบ ไลฟ์สดเมื่อคืนไปนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็คือของทางค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์นะครับเดี๋ยวผม อ่านสู่ฟังพี่น้องนะครับอันนี้เป็น โพสต์ของทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกโดยตรงเลยนะครับซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ได้ออกมา แชร์ต่อพร้อมใน Facebook ส่วนตัวเพิ่นอีกนะครับ นะครับเพิ่นก็โพสต์ประมาณนี้นะครับพี่น้อง โตเกียวมิวสิกนะครับยกทีม เตรียมตัวไปทัวร์ทวีปยุโรปนะครับ สวีเดนเยอรมันสวิตนะครับผมเร็วๆนี้อ่าเร็วๆนี้นี่คือแบบเสริมเด้อพี่น้องนะครับก็คือว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่งมาโพสต์ตอนแล้วเพิ่งบอกว่าเตรียมบินเร็วๆนี้นะครับหลังจากโพสต์นี้ออกไปกับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเฮมาให้กำลังใจเต็มที่เลยครับว่า ยินดีนำปังปังผู้ใหญ่บ้านสินะครับผมก็หมายถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่งก็เคยบอกก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องนะครับบ่ว่าสิไปรับงานอยู่ไสก็สิไปกันเป็นทีมนะครับในนามค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับงานเข้ารัวๆครับเตรียมไปทัวร์ยุโรปนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งข่าวนะครับสำหรับ เอฟ ซี ก็คือว่า ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์เพิ่มเติมนะครับว่านี่ครับอีกข่าวหนึ่ง อยากให้ถึงวันที่สิบห้ามีนาคมเร็วๆจังว่าสันเดครับนะครับอยากเปิดตัวนักร้องหญิง สุดแซ่บนะครับผมพร้อมใช้งานมาเสริมทัพ นะครับ มาเสริมทัพค่ายโตเกียวมิวสิกรุ่นคักวสันครับผมกะหมายถึงว่า วันที่สิบห้ามีนาที่สิฮอดนะครับทางค่ายโตเกียวมิวสิกก็สิเปิดตัวนักร้องหญิงสุดแซ่บนะครับแต่ว่ากับบ่ฮู้นะครับว่าเป็นผู้ใดนะครับเพิ่นก็ยังบ่ได้ประกาศแต่ว่าเมื่อคืนนะครับพี่น้องใน ในไลฟ์สดนะครับก็คือก็มีแขกรับเชิญพิเศษอยู่ครับก็คือเป็นนักร้องผู้หญิงนะครับก็คือชื่อว่าน้องน้ำทิพย์กุสุมานะครับกลับมามาเป็น นักร้องเซอร์ไพรส์นะครับบนเวทีกับ เอฟ ซี กับ แอบลุ้นนะครับว่า เพราะว่าน้องน้ำทิพย์นี่ก็เสียงดีนะครับหน้าตาดีครับครบ ครบเครื่องคือกันครับแต่ว่าประเด็นคือว่าเพิ่นบ่ทันได้ประกาศเด้อพี่น้องว่าเป็นผู้ใดแล้วก็ยังมี นักร้องท่านอื่นอีกหลายท่านด้วยกันครับที่ที่เขาค่ายที่สิได้มาร่วมงานกับทางโตเกียวมิวสิกแต่ว่าของน้องน้ำทิพย์นี่เพิ่นก็เพิ่งจบม หกอายุก็น่าสิประมาณสิบเก้าปีเนาะพี่น้องแต่ว่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ประกาศอยู่แล้วว่า ถ้าสิรับนักร้องรอบนี้คือเพิ่นสิเอาอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับก็เหตุผลก็เพราะว่าเวลารับงานที่ไปเล่นในผับไม่เสียครับก็สิได้เข้าไปแสดงไปเล่นได้ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่า เอฟ ซี หรือว่าพี่น้องคิดว่าเป็นผู้ใดก็เม่นบอกกันได้เด้อครับนะครับผมหลายคนก็แอบเชียร์แอบลุ้นนะครับอยากให้เป็นน้องน้ำทิพย์กุสุมาคือกันนะครับแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันประกาศครับผมรอฟังนะครับวันที่สิบห้าเพิ่นสิประกาศอีกเทื่อนึงว่าเป็นผู้ใดเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยแวะมาอัปเดตข่าวสู่ฟังครับ นะครับผมอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่แสนบ้านทุ่งเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ